สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีธนู ทำนายดวงชะตา 1-16 ธันวาคม 2566 มาครึ่งเดือนแรกก่อน ลัคนาราศีธนูครับเป็นราศีดวงดีครับธันวานี้ดวงดี ยกกำลัง3บอกได้เลยมีโชคลาภสมหวังดวงปังส่งท้ายปี อยากจะรู้เป็นอย่างไรติดตามได้ในคลิปนี้ครับผมก่อนอื่นกราบขอบคุณทุกท่านนะครับที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามอย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยจะเป็นพระคุณอย่างสูง และต้องขอขอบพระคุณผลิตภัณฑ์ PSP ครับ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสารสกัดจากเห็ดผสมวิตามินนะครับนวัตกรรมใหม่ฟื้นฟูการสื่อสารของเซลล์ให้กลับคืนสู่สมดุลนะครับลดการอักเสบของร่างกาย ช่องทางการติดต่อสั่งซื้อ PSP ครับ QR Code ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับแล้วก็เบอร์โทรที่เห็นเลยนะครับ ชาวลัคนาราศีธนู แหม่ อุดมเกณฑ์คูณ3ดวงดียกกำลัง3ครับ เห็นคร่าวๆดาวไหนได้อุดมเกณฑ์บ้างดาวพุธดาวศุกร์ดาวเสาร์โอ้โห นะอ่ะ ไปทีละสเต็ปนะลัคนาราศีธนูดาวประจำตัวของท่านคือดาวพฤหัสบดีดาวพฤหัสบดีก็เป็นราชาโชคอันนี้ยาวนานครับต่อเนื่อง เป็นปีแล้วนะครับเป็นปีตั้งแต่เมษาแล้วนะครับอยู่ในภพที่5เริ่มต้นอะไรใหม่ๆบทบาทใหม่นะมีการเริ่มต้นใหม่ในชีวิตในช่วงปีที่ผ่านมานะเริ่มงานใหม่เริ่มปรับเปลี่ยนรูปแบบหรือตำแหน่งหน้าที่บรรยากาศในทำงานอะไรต่างๆนานาเนี่ยมันใหม่หมด นะครับแล้วมันยิ่งชัดเจนสวยงามตั้งแต่ตุลาด้วยซ้ำเพราะพระราหู ย้ายออก มันทำให้ดาวพฤหัสดาวประจำตัวของท่านเฉิดฉาย แล้วราหูก็มาอยู่ในบ้านดาวพฤหัสบ้านอีกหนึ่งหลังของท่าน ฉะนั้น ราหูเป็นไงครับสงบเสงี่ยมเจียมตัว อยู่ในบ้านของพฤหัสดาวพฤหัสก็มีกำลังฉะนั้น พฤหัสก็แจ่มแจ้งตั้งแต่17ตุลาคมที่ผ่านมาดาวประจำตัวของท่านมันเฉิดฉายอ่ะ ใช่ไหมและอยู่ตรงนี้ได้ตำแหน่งราชาโชคซะด้วย นะครับ และนอกจากจะเป็นราชาโชคดาวพฤหัสอยู่ในภพที่5ยังได้ตำแหน่งราชเกณฑ์ ซึ่งมันสอดคล้องกับคำว่าราชาโชคราชเกณฑ์ก็เกณฑ์แบบพระราชา และดาวพฤหัสก็ได้ตำแหน่งราชาโชคโฉลกเฉลา โอ้โหชัดเจนดูดี พฤหัสอยู่ในบ้านดาวอังคารดาวอังคารตอนนี้นะถึงแม้ว่าจะตกภพวินาศก็จริงครับแต่วินาศเป็นเกษตร แปลว่าสิ่งเสียหาย ความวุ่นวายจบแล้ว ดาวเจ้าเรือนวินาศโคจรมาเป็นเกษตรแสดงว่ามันจบ ทุกสิ่งที่มันจะสูญเสีย ไม่ว่าอะไรก็ตามนะเลือดก็หยุดไหลเงินก็หยุด เงินก็หมายถึงว่ารายจ่ายอะไรต่างๆนานานะที่วุ่นวายเนี่ยมันก็จะหยุดพูดง่ายชีวิตท่านน่ะนิ่ง ชัดเจน ทุกสิ่งทุกอย่างหมด การสูญเสียแล้วการที่ดาววินาศมาเป็นเกษตรเนี่ยถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีนะ อริมรณะวินาศถ้าเป็นเกษตรเนี่ยโอเคเลย นะครับ ดาวผู้หลักผู้ใหญ่ก็คือดาวพระอาทิตย์ก็ตกวินาศเช่นเดียวกันนะช่วงนี้เขาเรียกว่า อาจจะพึ่งพาผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้อุปถัมภ์อะไรไม่ค่อยได้ครับ นะหรือว่ามันเป็นจังหวะที่เราได้รับความสำเร็จแล้วเราทุกอย่างมันลงตัวเรียบร้อยแล้วนะไม่ต้องวิ่งเต้นไม่ต้องอะไรแล้วนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ก็พักบ้างนะไปอยู่ในเรือนวินาศแต่วินาศเป็นเกษตรไง ฉะนั้นไม่ได้เสียหายไม่ใช่ว่าผู้ใหญ่จะให้โทษนะทุกอย่างยังโอเคทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ถือว่า ไล่ดาวที่เสียในดวงชะตาก่อนนะที่เหลือจะเป็นดาวดีๆ <laughs> นะดาวเกตอยู่ภพอริ นะ ก็ช่วงนี้ก็ ดาวเกตอยู่ภพอริ นะครับระมัดระวังนะก็ทำบุญเสริมดวงทำบุญตักบาตรสวดมนต์ไหว้พระนะดาวพระเกตเป็นดาวเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์จิตวิญญาณพอไปอยู่ในเรือนอริก็ ทำมุมเขาเรียกว่าไม่ได้ทำมุมส่งเสริมดวงชะตา ฉะนั้นก็เป็นช่วงเติมบุญต่อบุญนะทำบุญสุนทานหรืออะไรก็ตามแต่ไม่ใช่ว่าดวงจะตกนะ เป็นลักษณะว่าช่วงนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในมุมที่ช่วยเหลือไม่ได้เห็นไหมดาวผู้หลักผู้ใหญ่ผู้อุปถัมภ์ก็ตกวินาศดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ตกอริ จังหวะนี้ก็ต้องบอกว่า มันเป็นจังหวะที่ทำอะไรก็ต้องมุ่งมั่นทำด้วยตัวเองนะครับหวังพึ่งใครอาจจะยังไม่ได้ดีนักครับ นะแต่ไม่ต้องกลัว เพราะพึ่งตัวเองนี่แหละดีสุดๆสำหรับชาวลัคนาราศีธนูเพราะดวงชะตาของท่านตอนนี้ชัดเจนและดูดีด้วยตัวเอง ดาวพฤหัสนะว่ากันไปแล้วเป็นราชาโชคได้ตำแหน่งสูงมาก ทีนี้ดาวดีๆบ้าง ดาวพุธครับ ดาวเจ้าเรือนการงานเห็นไหม มาอยู่กับลัคนาราศีธนูเนี่ยได้ตำแหน่งดีนะหนึ่งได้ตำแหน่งดาวยงยศพุธสิงห์ธนูมีอย่าได้กลัวว่าตัวสาม งานมาก็คืองานเข้า <laughs> งานมาก็คืองานเข้ารวมทั้งคู่ นะ คู่ ไม่ได้หมายถึงสามีภรรยาอย่างเดียวนะ แต่หมายถึงคู่รักคู่ครองของเราเป็นหลักนั่นแหละแต่มันรวมถึงลูกค้ามันรวมถึงคนที่ติดต่อเจรจามันรวมถึงผู้ร่วมงาน ฝั่งตรงข้ามผู้หุ้นส่วน ร่วมหุ้นร่วมทุนคนที่เราต้องติดต่อสัมพันธ์เจรจาประสานงานด้วยเนี่ยคือดาวพุธ มาอยู่กับตัวนี่ก็ถือว่าดีนะครับดาวการงานก็มาอยู่กับตัวนะแล้วก็ได้ตำแหน่งดาวยงยศอย่าได้กลัวว่าตัวสามก็คือนำสิ่งดีๆมาให้และดาวพุธเมื่ออยู่กับลัคนาราศีธนูจะได้ตำแหน่งนระอุดมเกณฑ์ครับนระคือโสโรนะวุฒโธ ชีโวสุโกเล่าสหัชชะเห็นไหมโสโล ตนุนี่ พันธุเคล้าไม่มีเอา ปัตตนิและลาภานี่ไง ฉะนั้นดาวพุธดาวเสาร์ดาวพระศุกร์3ดวงได้อุดมเกณฑ์คูณ3ครับ อุดมเกณฑ์แรกอุดมแปลว่ามากอุดมแปลว่าสมบูรณ์อะไรสมบูรณ์1คู่ หุ้นส่วนลูกค้านำสิ่งดีๆมาให้ งาน ความสำเร็จ หน้าที่การงานเกียรติยศศักดิ์ศรี นำความเป็นอุดมเกณฑ์มาให้ ใช่ไหม นี่คือดาวพุธนะชัดเจนดูดีนะเป็นอุดมเกณฑ์ ดาวเสาร์เป็นอุดมเกณฑ์ดาวเสาร์คือดาวอะไรดาวการเงินโอ้โห ดาวการเงินเป็นอุดมเกณฑ์ครับแล้วยาวๆ ถึงปี 2568 เดือนพฤษภา โปรดฟังอีกครั้งหนึ่ง พฤษภาปี 68 ดาวเสาร์เนี่ยจะอยู่ตรงนี้แต่ตอนนี้ยังไม่เห็นชัดเจนนะ เขาเรียกว่าเสาร์เนี่ยเวลามาเนี่ยมันมาแบบซึมๆมาเรื่อยๆไม่ให้รู้เนื้อรู้ตัว เวลาส่งผลดีแบบเนี้ย ท่านไม่รู้สึกตัวหรอกแต่ก็ รายจ่าย น้อยลงรายรับมากขึ้นมาเป็น step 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 มันไม่ใช่มาแบบเงินก้อนใหญ่หล่นทับตัวลักษณะนี้ไม่ใช่ มันจะดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆคือตอนนี้ดาวเสาร์เขายังอยู่เทสาตีฤกษ์อยู่ รอสักประมาณผ่านเข้าปี67ไปแล้วเนี่ยดาวเสาร์เขาจะเดินเข้าในเทวี ฤกษ์แบบเต็มที่เลยนะครับเข้าเทวีฤกษ์นี่ก็ดูดีมากสวยงามมากนะครับดาวเสาร์เป็นดาวธาตุไฟนะอยู่ในราศีธาตุลมมันดีอยู่แล้วแหละ ลมเป่าไฟนะไฟก็มีกำลังงั้นดาวเสาร์อยู่ในตำแหน่งนี้หนึ่งคืออุดมเกณฑ์ครับ อุดมแปลว่ามากก็เงินมากนั่นแหละนะครับดาวการเงินเนี่ยดีถึงปี68นะครับพฤษภาคมนะฉะนั้นยินดีด้วยชาวลัคนาราศีธนูแต่อย่างที่บอกไปใจเย็นๆนะมันไม่ใช่แบบมาเงินหล่นทับตัวนะครับมันมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ก็เดินหน้าสบายใจได้ฉะนั้น การที่จะ เขาเรียกว่ารายจ่ายก็ดีขึ้นรายจ่ายลดลงรายรับมากขึ้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นใช่ไหมถ้าอยากจะเห็นผลไวก็ต้องเก็บก็ต้องใช้ให้มีระเบียบวินัยด้วยสำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะเพราะว่าดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวระเบียบเป็นดาวจัดการนั้นบริหารการเงินให้ดีเดี๋ยวมันเห็นเม็ดเงินเองแหละไม่ต้องกลัวนะครับนะดาวพุธแล้วนะ ดาวเสาร์แล้วนะ ดาวศุกร์ครับ ดาวศุกร์อุดมเกณฑ์นะและเป็นเกษตราธิบดีเกษตรแปลว่ามั่นคง อุดมเกณฑ์แปลว่ามากรวมกันมั่นคงมาก แล้วอะไรล่ะที่มั่นคงมากโชคลาภไงครับ ดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะที่แปลว่าโชคลาภและความสำเร็จ แล้วมันตรีโกณกับดาวเสาร์ดาวการเงินของท่านด้วยฉะนั้น มีโชค ดาวศุกร์โยกกับดาวพุธนี่ฉะนั้นโอ้โหเด่นสุดก็คือเรื่องโชคลาภครับสำหรับชาวลัคนาราศีธนู นี้โชคลาภอย่างที่บอก มันไม่ได้แปลว่าถูกรางวัล ได้รางวัลใหญ่ได้เงินเป็นหลายล้านลักษณะแบบนี้ไม่ใช่ ความสำเร็จ ในทุกๆด้านของชีวิต ลาภะแปลว่าสิ่งที่ได้มา ลาภะแปลว่าสิ่งที่พึงพอใจ ลาภะคือรายรับ กระดุมพระคือรายจ่าย เข้าใจไหม กระดุมพระคือที่เก็บเงินกระเป๋าสตังค์อ่ะ ฉะนั้นกระดุมพระก็คือดาวเสาร์ดาวเสาร์เดินไปเนี่ย คือมันมีเขาเรียกว่ามันมีรายจ่ายขึ้นเรื่อยๆแต่ดาวเสาร์เดินดีแสดงว่าท่านสามารถบริหารรายจ่ายได้ส่วนลาภะนั้นคือรายรับครับ รายรับดีครับ สมบูรณ์ มากขึ้นแล้วมั่นคง แสดงว่าเป็น step เป็น step เลย นะครับใครที่แบบ ตำแหน่งขึ้นเงินเดือนขึ้นเนี่ยก็จะได้ข่าวดีในเดือนธันวานี้เพราะดาวศุกร์นั้นย้ายวันที่1ธันวาโอ้โห พูดอย่างนี้หูผึ่งเลย1ธันวาใช่ไหม ถูกรางวัลใหญ่ซะละมั้งลัคนาราศีธนู ใครอยากได้รางวัลใหญ่พิมพ์เลข6มานะพิมพ์เลข6นะบูชาดาวศุกร์สักนิดนึงนะครับ พิมพ์เลข6เข้ามาลัคนาราศีธนูอยากได้รางวัลใหญ่เพราะดาวโชคลาภได้อุดมเกณฑ์ แล้วยังได้ เป็นเกษตราธิบดีซะด้วย สวยงามนะครับสวยงาม ดวงดีเลย นะ และดาวเนี่ยเรียงตัวกัน นะดาวเรียงตัวกันสวยแบบนี้นะ เขาเรียกว่าเฉลี่ยทุกข์เฉลี่ยสุขดาวไหนไม่ดีอ่ะดาวเกตไม่ดีใช่ไหมอยู่ภพอริดาวอังคารดาวอาทิตย์ตกภพวินาศว่ากันไปนะครับว่ากันไปอริกับวินาศ แต่เมื่อดาวเขาเรียงตัวกันแบบนี้เห็นไหมเขาเรียงติดกันเลย ฉะนั้น เขาจะเฉลี่ยทุกข์เฉลี่ยสุขไอ้ดาวไหนที่ไม่ดีเนี่ยเดี๋ยวเขาช่วยกัน ดาวไหนช่วยกันบ้างดาวเกตเป็นไงราหูมาช่วยเห็นไหม โยกกัน ราหูโยกไปถึงนี่โยกมาถึงนี่เนี่ยช่วยกันเนี่ยช่วยกันส่วนดาวพฤหัสเนี่ยโยกดาวเสาร์ดาวเสาร์โยกลัค ลัคโยกศุกร์โอ้โหเนี่ยเห็นไหมศุกร์พุธเสาร์พฤหัสเนี่ย ดาวเนี่ยเวลาเขาเรียงตัวกันนะแต่ว่าในมุมที่ต่อกันแบบเนี้ย เขาเรียกว่าไม่ถึงกัน นะไม่ถึงกันนะยกเว้นแบบเนี้ยถึงเพราะอันนี้อธิบายนานนะเพราะเขาอยู่ในเรือนเห็นไหมเสาอยู่ในเรือนราหูราหูอยู่ในเรือนพฤหัสพฤหัสอยู่นี่อย่างเงี้ยถึง แต่โดยทั่วไปในมุมเงี้ยอย่างดาวอาทิตย์กับดาวพุธเนี้ยแบบนี้ถือว่าไม่ถึงกัน เพราะมันอยู่ติดกัน อาทิตย์กับอังคารจะถึงอะไรจะถึงพระจันทร์ นี่เขาจะเอื้อมเขาเรียกว่า โยกมุมโยกเนี่ยเป็นมุมที่ดาวถึงกันเห็นไหมอย่างศุกร์เนี่ยถึงลัคนาถึงพุธถึงเสาร์ถึงพฤหัสเนี่ยเขาจะโยกกันแต่เมื่อเขามาต่อกันอย่างเงี้ยพืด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 แบบนี้นะ เขาเรียกว่ามาลายโยก มาลายโยกคือต่อร้อยเรียงกันหมดทีนี้เราถึงกันหมด ฉะนั้นตำแหน่งดาวทุกดวงเนี่ยถึงกันหมดเหมือนต่อสายตรงอ่ะ ต่อไฟสายตรงไม่ผ่านสวิตช์อ่ะใช่ไหมเสียบปลั๊กสว่างทั้งบ้าน <laughs> เป็นลักษณะแบบนี้ฉะนั้นดาวเรียงตัวกันแบบนี้ดูดีเลยครับสำหรับชาวลัคนาราศีธนู แล้วก็เด่นสุดในเดือนนี้ธันวาคม1ธันวาแหมโชคลาภเนาะ ไม่ต้องคิดมากเลย1กับ16ธันวา อ่ะตรวจกันบ้านกันนิดนึง1พย3ตัวเต็ม915 519ถูกไหม มีแถม3ตัวท้าย019เข้ามาด้วยอ่ะ16เป็นไง ที่ดูคลิปไปแล้วอ่ะ90พอไหวใส่เสื้อเห็นไหมเน้นย้ำเลยว่าใส่เสื้อ คือข้างบน แต่นี้เพลิน9เขาออกเบิ้ลพอออกเบิ้ลมันก็เลยแบบเห็นไหมก็ถือว่าอ่ะ2ตัวแหละ แต่ก็แปลกมันจะไปอยู่ใน3ตัวหน้า3ตัวหลังด้วยทุกครั้งเลย อันนี้เขาเรียกว่าแถมเนาะ619ไปอยู่ใน3ตัวท้ายมั้งใช่ไหม3ตัวหลังอ่ะ นะสวยนะ ส่วนหนึ่งเนี่ยอันนี้เราให้ข้างบนแต่ไปโผล่ข้างล่างก็ว่ากันไปนะครับแต่อย่างเงี้ย สวยไหมล่ะเข้าเต็มอย่างเงี้ยจับคู่ไปอ่ะ จับคู่ไปเนี่ย ยังไงมันก็โดนนะใช่ไหมยังไงมันก็โดน90อย่างที่บอกอ่ะมาสัก2ตัวเนี่ย ถือว่าอยู่รอดปลอดภัยแล้ว6มา2นะผมกลัวว่าจะมาแค่1เดียวด้วยซ้ำเพราะว่ามันได้เลขเดิมซ้ำกัน เห็นไหม519 915เนี่ยมันก็ซ้ำกับ1พยแต่อันนี้เป็นสูตรที่ คำนวณมาเมื่อเป็นสูตรที่คำนวณมาได้มายังไงต้องไปอย่างนั้น แล้วก็ตัดเลขที่ไม่ชอบเอาถ้าคิดว่ามันไม่มาซ้ำ แต่บังเอิญมาซ้ำอ่ะเห็นไหม90นะตัด5ตัด1ทิ้งไป นะครับ แล้วก็ไปโผล่3ตัวหลัง619ด้วยก็ถือว่าโอเคนะแสดงว่าสูตรใช้ได้เพราะไม่ใช่แค่งวด2งวด เข้ามา 4-5 งวดแล้วนะครับก็ถือว่า เขาเรียกว่ามา แบ่งปันนะแบ่งปันชอบก็ลองพิจารณาไม่ชอบปล่อยผ่านนะอันนี้เรื่องโชคลาภแต่ลัคนาราศีธนูเนี่ยแหมดวงมาซะด้วยโชคลาภอ่ะ <laughs> นะ1 ธันวาส่วนใส่รองเท้าข้างล่างแหมมา1ตัวเนี่ยเสียดายเนี่ยอาจารย์ตั๋งไม่แม่นเนี่ยเห็นไหม ให้13 16 19ไปไม่ให้14ไม่แม่นนะแต่เข้า1ตัวนี้ก็ถือว่า อยู่รอดปลอดภัยใช่ไหมอยู่รอดปลอดภัยพอไหวพออยู่ในวงการได้ <laughs> นะ นะแม่เสียดายเหมือนกันนะแต่ก็อย่างที่บอกนะเพราะว่า1มันไม่เด่นข้างล่างไงมันไปเด่นข้างบน ใส่เสื้อไม่ได้ใส่รองเท้านะแต่อย่างน้อยได้1ตัวเนี่ยใส่รองเท้าแล้วออกวิ่งออกกำลังกายเนี่ย มันได้เหมือนกันเนาะพอไหว นะครับอ่ะ เดี๋ยวคลิป ตัวเลขโชคลาภ มีความมั่นใจก็เดี๋ยวจะเริ่มทำคลิปให้นะ ก่อนวันที่1แน่นอนซื้อทันไม่ต้องกลัวติดตามกันไปนะครับคลิปนี้ นะครับอ่ะสำหรับชาวลัคนาราศีธนูไม่ต้องห่วงครับดวงชะตาในครึ่งเดือนแรก 1-16 ธันวา คูณ3ยกกำลัง3ชัดเจนดูดีนะครับโดยเฉพาะเรื่องโชคลาภนี่เด่นสุดการเงินไม่มีปัญหาดาวตัวตนได้รับทุกสิ่งทุกอย่างการงานก็เดิน สำคัญมากๆนะครับก่อนจากไปฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ใส่กระดิ่งนะครับ สำหรับชาวลัคนาราศีธนู นะครับดวงดียกกำลัง3อันนี้ชัดเจนแน่นอนมีโชคลาภสมหวังดวงปังส่งท้ายปีครับ 1-16 ธันวานี้ขอให้ลัคนาราศีทุกท่าน เฮงเฮงปังปังรวยรวยนะครับสวัสดีครับ